สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอยู่ในช่องแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ท่านใดที่เกิดในช่วงเวลานี้นะคะ มาตรวจสอบดวงชะตากับแม่หมอก้อยได้เลยค่ะ อ่ะเรื่องแรกนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงโดยรวมในเดือนนี้นะคะอ้าวมาราศีเมษโชคลาภเนี่ย โชคลาภของชาวราศีเมษก็กำลังจะมา อ่าแต่จะมาช้าหน่อยนะคะ <laughs> จะไม่มาปุ๊บปั๊บไปในเรื่องของดวงการเรียนค่ะดวงการเรียนนะคะโอ้เดือนนี้มีเดือนนี้มีอุปสรรคนะคะสำหรับน้องๆในเรื่องดวงดวงการเรียนเนี่ยเพราะว่า คือ มันจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นน่ะเออน้องคนไหนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นน่ะเนาะจะมีการทะเลาะเหมือนนักเรียนเทคนิคตีกันอะไรแบบเนี้ยน้องๆต้องระวังแล้วก็ชั่งใจให้เยอะๆนะคะอย่าไปร่วมวงกับเขานะบางทีเราอยู่เฉยๆก็มี นักเลงโรงเรียนอื่นเนี่ยเข้ามา เข้ามาทำร้ายอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยต้องระวังกันให้ดีอาจจะมี อาจจะเกิดมีการแบบทะเลาะวิวาทกับเพื่อนต่างโรงเรียนหรือว่า คู่แข่งขันได้นะคะไม่ค่อยสู้ดีนักนะแม่หมอว่าเวลาไปไหนมาไหนก็ให้ไปกันเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ช่วยๆกันดูแลนะคะแล้วก็ช่วงนี้ หากไม่ได้ออกไปไหนก็จะดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะช่วงเวลานี้ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานหรือเปล่าค่ะมีโอกาสนะแต่ต้องฝากต้องฝังนะคะเพราะว่าการทำอะไรด้วยตัวเองในช่วงนี้ค่ะมักจะไม่สมหวังเนาะไม่ว่าจะเป็นสอบงานหรืออะไรสัมภาษณ์งานแต่ถ้ามีคนฝากฝังให้มีโอกาสได้แน่นอนค่ะ ดวงการงานสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะอ่าโอ้โหเดือนนี้เดือนนี้คุณเดือนนี้คุณต้อง ได้ไพ่แบบพระแม่กาลีนะคะดวงนี้คุณต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายนะคะทั้งศัตรูในที่ทำงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานเจ้านงเจ้านายโอ้โหเรียกว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษค่ะอ่ะเหนื่อยหน่อยราศีเมษเนาะ อ่าสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าหรือออนไลน์ทั้งหลายนะคะเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อ้าวเดือนนี้นะคะเกณฑ์การลงทุนมาแล้วนะคะเกณฑ์การลงทุนมาแล้วค่ะและไพ่ใบนี้หมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ในอาชีพในพื้นฐานอาชีพดวงชะตาในดวงชะตาก็คือมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถคือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจะเล็กจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองว่าบุญกรรมทำมาเท่าไหร่นะแต่ณเวลานี้สามารถลงทุนได้บ้างอย่างเช่นใครที่ อ่า เก็บทองไว้นำมาขายได้เลยนะคะ <laughs> ลงทุนทองก็นำมาขายได้แล้วนะคะ แต่แต่บอกก่อนนะว่าอีกหน่อยเนี่ยทองจะลดลงต่ำกว่านี้จนกระทั่ง สองหมื่นแปดพัน แม่หมอก้อยว่า สองหมื่นแปดพัน ประมาณ ประมาณสี่ซะ สี่ซะห้าปี <laughs> คงจะรอไม่ไหว คงจะลดลดได้ถึง สองหมื่นแปดพัน ถึงปลายปีปลายปีนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะทายถูกต้องไหมนะคะ ในเรื่องของดวงการเงินค่ะ การเงิน การเงินแหม มีแต่คนคิดจะยืมอะค่ะ <laughs> หรือว่าเราอยากจะไปยืมเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย การเงินน่ะในช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็มีติดตัวนะ แล้วก็อย่าเผลอใจดีให้คนอื่นยืมนะ เพราะมีดวงที่เหมือนคนมารอจะยืมเงิน อ่า แต่ไม่คิดจะยืมใคร อ่า แต่วงเล็บไว้ถ้าใครคิดจะยืมคนอื่นก็ อ่า อ่า ก็แล้วแต่ <laughs> ยืมกันไปยืมกันมา <laughs> นะคะ แต่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ดวงการเงินปีนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ค่อนข้าง เอ่อ ค่อนข้างที่จะเหมือน save ตัวเอง เออ พอ save ตัวเองอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องดีว่าเราเนี่ยจะไม่มีวัน เอ่อ ลำบากในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ศัตรูมีนะคะ เออ จะเป็นแบบประเภทเมียหลวงเมียน้อยหรือว่าแฟนเก่าแฟนใหม่ นั่นแหละถือว่าเป็นศัตรูในเดือนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การวางตัวที่ถูกต้องจะดีที่สุดนะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ไม่ทะเลาะ ไม่เบาะแว้ง ไม่อะไรทั้งนั้นให้อยู่เฉยๆนะคะ หรือเดินจากไปเลยก็ได้ <laughs> จะได้แบบว่าไม่ต้องมามีปัญหามาเป็นศัตรูกันเนาะ น่าเบื่อนะ เป็นศัตรูกันเนี่ย เป็นแล้วเรื่อง เอ่อ ความรักเนี่ยมันแรงนะคะ บางคนน่ะปล่อยวางไม่ได้ พอปล่อยวางไม่ได้ก็กลายเป็นศัตรูกันทันที บางคน สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ไม่เลิกที่จะเป็นศัตรูนะคะ เพราะเรื่องความรักเรื่องเดียว เพราะเขาไม่เอาเรา อ่า หรืออะไรอะ เราไม่เอาเขาใช่ไหม ก็กลายเป็นความเกลียดชังความโมโห เออ นะ ทางที่ดีก็ควรจะให้มันจบไปได้แล้วนะคะ อ่า ต่อไปในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ อ่า มีอะไรไหม อุบัติเหตุ แม่หมอก้อยจะบอกว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังการนั่งเรือ การไปเที่ยวหรืออะไรใดๆที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะ ทางที่ดีก่อนออกจากบ้านเนี่ย สวดบทพระแม่คงคาก่อนก็ดีนะคะ เพื่อจะได้แบบ ป้องกันอันตรายที่เกี่ยวกับทางน้ำเนาะ มันเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบนะ อย่างที่เห็นกันอยู่เนาะ เออ ความรักนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ความรักแบบเพื่อนน่ะดีที่สุด เพราะว่าคนโสดตอนนี้แอบชอบเพื่อนตัวเองอยู่นะคะ อ่า แม่หมอก็คิดว่าไม่ควรเปิดเผยนะคะ ก็แอบชอบไปอย่างนั้นแหละดีแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่ อ่า บอกความรักบอกเขาไปตรงๆว่าฉันแอบชอบเธอมานานแล้วนะ รับรองพัง จบ <laughs> เพราะว่าเขาอะอยากรักษามิตรภาพที่เป็นเพื่อนกันไว้แบบนี้มันมีความสุขอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ท่านที่มีแฟนแล้วค่ะ แฟนคนที่มีแฟนแล้วนะ ให้ระวังมือที่สามนะ ให้ระวังมือที่สามที่เขาเก่งกว่าฉลาดกว่าและเขาดูหล่อดูสวยเออแต่แม่หมอก็คิดว่ามันแบบอาจจะชอบชื่นชอบแบบ คนนั้นสวยจังเลยคนนี้หล่อจังเลยแบบเป็นลักษณะไอดอลมากกว่าเนาะคงจะ คงจะ ไม่ถึงขั้นว่าเขาจะ ไปไปไปถึงขั้นที่เขาจะทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันนะคะเป็นความชอบมากกว่าเป็นความชอบมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะถ้าแฟนของเราเนี่ยไปชอบเอ่อคนอื่นเข้าเราจะทำยังไงเราก็ต้องเก่งกว่าเราก็ต้องดีกว่าเราก็ต้องทำให้ได้ถูกไหมแต่บางคนก็เฉยๆไม่แคร์ไม่ไม่อะไรเพราะว่าไว้ใจในคู่ของตัวเองอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่แต่ละคู่นะคะไม่เหมือนกันนะ วันนี้แม่หมอหน้าหมองๆนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้อ่าเป็นผิวจริงค่ะ <laughs> ไฟน้อยแสงน้อยนะคะวันนี้คือผิวจริงค่ะผิวน้ำตาลน้ำผึ้ง <laughs> แล้วก็ดูแบบว่า เอ่อมองๆนิดนึงนะผิวจริงผิวจริงนะคะเอาละสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะเดี๋ยวไปเรื่องอื่นอีกชวนคุย <laughs> อ่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้เหมือนกันเลยกับคนที่มีแฟนแล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าให้ระวังการมีแบบเอ่อความรักระหว่างสามีภรรยานะคะให้ระวังการมีนอกใจกันเกิดขึ้นนะแต่เรื่องภายในครอบครัวก็คืออุดมสมบูรณ์ดีนะกินดีอยู่ดียังอยู่ได้นะคะฝ่าวิกฤตนี้ได้อยู่แต่ว่าเอ่อ ระวังเกี่ยวกับ การมีกิ๊กการมีเล็กมีน้อยเนาะการนอกใจการไม่เชื่อใจกันแล้วก็การหวังเงินหวังทรัพย์เออ หวังเงินหวังทรัพย์กันอีกว่าไปอีก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ในเมื่อแต่งงานกันแล้วเนาะหวังเงินหวังทรัพย์มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบว่าสองคนจะช่วยเหลือกันได้นะคะอ่าต่อไปเรื่องของสุขภาพเนาะมาดูว่ามีเกณฑ์หรือเปล่าเชื่อไหมอ่าในเดือนเนี้ยตั้งแต่มกราเลยอ่ะ แม่หมอก็ดูว่าใครเป็นโควิดบ้างอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหมดเลยนะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่แบบว่า ไม่เป็นน่ะหนึ่งในนั้นก็เป็นแม่หมอ <laughs> แม่หมอรอดนะคะซีซั่นนี้รอดนะคะ <laughs> อ่าด้านสุขภาพชาวราศีเมษ สุขภาพเนี่ยมีเกณฑ์รักษาค่ะมีเกณฑ์รักษาตัวอยู่ที่โรงโรงพยาบาลหรือมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดนะคะให้ระวังให้มากค่ะชาวราศีเมษมีความเสี่ยงสูงเลยทีเดียวและถามว่าถ้าไม่ใช่เรื่องโรคโควิดจะเป็นอะไรอีกไหม เป็นเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเป็นผู้หญิงก็คือช่องคลอดนะคะเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศทั้งเพศหญิงเพศชายนะคะก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะอย่างเช่น ปัสสาวะอั้นปัสสาวะแล้วปัสสาวะอักเสบอะไรแบบเนี้ยอ่าหรือเป็นโรคอะไรต่างๆเกี่ยวกับอวัยวะเพศเกิดขึ้นได้นะคะอ่ามาดูในเรื่องของการทำบุญสายมูเตลูทั้งหลายนะคะว่าอ่าเดือนนี้จะไปมูที่ไหนดี เอาแบบการทำบุญดีกว่าเนาะเอาแบบการทำบุญว่าจะจะยังไงดีเนาะอ่าจะไม่เป็นการไหว้แล้วกันเพราะเพราะว่าเดือนนี้มันเปิดไพ่มาแบบลักษณะการไหว้ไม่ค่อยมีเลยเป็นการทำบุญมากกว่าอ่ะทำบุญแบบไหนดีเดี๋ยวดูตามไพ่นะคะอ่าเดี๋ยวดูตามไพ่เดี๋ยวลองเปิดใหม่ยังไงก็ต้องอวดเอาไพ่มาอ่ะบ้านพักคนชราค่ะนะเออบ้านพักคนชรานะคะท่านไหนที่มีเวลาว่างนะคะให้ไปบริจาคบ้านพักคนชราหรือบ้านไหนที่ Home Isolation เอ่อหรือบ้านไหนที่เป็นโควิดแล้วเขาอยู่ที่บ้านน่ะเออ Home Isolation อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละเอาอาหารกับข้าวกับปลาไปแจกเขาสักหน่อยเนาะเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ไปที่ศูนย์คนชราอะไรอย่างเงี้ยไปบริจาคอาหารนะคะอ่าเพราะเดี๋ยวนี้บ้านไหนก็สามารถเอ่อพักพักฟื้นการเป็นโควิดอยู่ที่บ้านได้เราก็เอาของไปแขวนไว้หน้าบ้านเขาก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะเอ่อเพราะว่าเขาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันอาจจะลำบากในการใช้ชีวิตณตอนนี้นะคะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่หรือแม้แต่คนติดโควิดนะคะก็ลองดูเพราะว่าต้องมีบ้างแหละที่บ้านไหนต้องรักษาตัวอยู่กับบ้านเขาไม่ได้เตียงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบริจาคอาหารนะคะอืมเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนท่านไหนที่อยากสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางลิงก์นี้เลยนะคะแล้วก็มีลิงก์ของไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนอย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ